สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาเก็บมะยมชิดนะคะ มะยมชิดของเรารอบแรกนะคะ สุกแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้รอบสองนะคะ นี่ค่ะ รอบแรกของเราสุกแล้วค่ะ ห่อไว้นะคะ ก็ต้องมาเอาออก เห็นไหมคะ ห่อไม่สวยเลยอะ นกมาจิก <laughs> แต่วันนี้เราจะมาเก็บนะคะ เราจะมาเก็บมะยมชิดของเรานะคะ อันนี้ปลูกธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ดูแล ให้ดูแลแบบง่ายๆ นี่ค่ะข้างบน สุกแล้วค่ะ ผลไม่สวยเลย นี่เราห่อไว้เห็นไหม แตกช้ำแล้ว ต้องเก็บ ไม่เก็บไม่ได้ค่ะ นกจ้องอย่าง <laughs> นกมากวน ไอ้รอบสองก็ยังไม่สุกนะคะ แล้วนี่รอบสองค่ะ เราจะมาเก็บรอบแรกนะคะ ดอกดกดก แต่ผลสุดท้ายลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ก็ยังได้กินอยู่ค่ะ ข้างในเราต้องไปเอาถุงออกนะคะ เพราะเราห่อไว้ นี่ค่ะ นี่เรากำลังห่อไว้อยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาถุงออกนะคะ มะยมชิดรุ่นแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ แตกแล้วค่ะเนี่ย สุกมากเลยอะ สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะพามาดูข้างในนะคะ ที่เราห่อไว้นะคะ แต่เราต้องไปเอาถุงออก นี่ค่ะ ในข้างบนนี่ก็ไปเอาถุงออกนะคะ เพราะเราห่อไว้ เราจะไม่ทันนกเลยค่ะ นี่ยังดิบอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เราปลูกธรรมชาติเลยค่ะ นี่รอบรุ่นสองนะคะ ยังดิบอยู่เลยค่ะ รุ่นแรกเราก็ห่อไว้นะคะ ถ้าเราไม่ห่อนกมาหมดเลยอะ นกมากินหมดเลยนะคะ แล้วเราจะไปเก็บมะยมชิดกันนะคะ ใส่ตะกร้า ลูกโต ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เท่ากับไข่ไก่เลยอะ ค่ะ ก็ยังดีเราปลูกธรรมชาติเราไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่ปุ๋ยคอก แต่หวานหวานนะคะ หวานมากเลยค่ะ พรุ่งนี้ แต่ลูกนี่ลูกเล็ก นี่จะลูกเล็กหน่อย นี่เราถุงออกไปแล้วนะคะในลูกแตกอะ่ะเขาสุก สุกมากเลยอะ่ะ จนงอม